สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคมนะครับนักลงทุนขึ้นสู่เดือนใหม่กันสักทีนะครับ ภาพรวมยังให้น้ำหนักหน้า buy เป็นต่อเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนื่องจากว่าทองคำนั้นอาจจะสามารถยืน low ได้ก็จริงแต่ไม่สามารถทำ high ใหม่ได้ ดังนั้นการที่ทองคำไม่สามารถทำ high ใหม่ได้จะมีความเสี่ยงที่ทองคำกำลังจะเข้าสู่สภาวะอิ่มตัวฝั่งขา buy คำว่าเข้าสู่สภาวะอิ่มตัวฝั่งขา buy คืออะไรครับ คือการที่ราคาทองคำโอ้โหขึ้นไม่ไหวแล้วคุณครับขอลงก่อนแล้วกัน เขาจะขยับปรับตัวย่อกลับลงมาที่บริเวณด้านล่าง ซึ่งการย่อตัวแรงนั้นผม ถ้าจะต้องมีการย่อตัวแรงจริงๆ ผมให้น้ำหนักว่าต้องไปรอลุ้นช่วงตลาดอเมริกาดีกว่า เพราะว่าในช่วงเช้านี้ทองก็คงจะไม่ได้ย่อตัวอะไรหนักมากหรอกครับทุกท่าน ส่วนขา buy ถ้าเกิดไม่มีของอยากจะ buy ให้ที่บริเวณสามแนวรับด้านล่างตรงนี้ บางท่านถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าผม เอ่ออยากจะ buy แบบใจร้อนๆเลยเนี่ยตอนนี้ได้ไหมคุณครับ การจะ buy แบบใจร้อนนั้นจะมีวิธีการ buy ด้วยกันสองรูปแบบง่ายๆ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการ buy ย่อลงมานิดหนึ่งครับ หนึ่งเก้าสี่สิบ และก็กด buy ได้เหมือนกัน แต่จุดไม่สวย ข้อดีก็คือได้ของเลย อย่างที่สองคือรอให้กราฟทองคำทะลุ สองพันสี่สิบเก้าจุดสองแปด ปรับตัวใน time frame หนึ่งชั่วโมงยืนเหนือบริเวณโซนด้านบนตรงนี้ แล้วก็ไล่ buy stop ตามขึ้นไปเลยครับโอ้คุณครับ ราคาไม่สวยนะ ราคาไม่สวย แต่โครงสร้าง sell เนี่ยพังแล้ว ดังนั้นเนี่ยคนขา buy จะเข้ามาช่วยช้อนนักลงทุนอีกรอบหนึ่งครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่นักลงทุนสามารถช้อน buy ได้ ถ้าอย่างนั้นผมไม่ buy stop ตั้งแต่ตรงนี้เลยไม่ดีกว่าแล้วคุณครับเนี่ย buy stop แบบ สองพันสี่สิบสาม กว่าๆเนี่ยเผื่อกราฟขึ้นไปก็จะได้ราคาที่ดีนะ นักลงทุน นักลงทุนมากด buy ตรงนี้ มากด buy ตรงนี้ หรือมากด buy ที่บริเวณตรงนี้ ซึ่งบริเวณเบื้องหน้าของนักลงทุนนี่คือขา sell เต็มเลยนะครับ ขา sell ในวันนี้เนี่ยจะรอเข้าออเดอร์กันที่ สองพันสี่สิบสี่จุดเก้าเก้า กับ สองพันสี่สิบเก้าจุดสองแปด ยังไงขา sell เข้าแน่ บริเวณโซนแถวนี้เพราะอะไรครับ มันคือด่านสุดท้ายก่อนที่จะทำลายโครงสร้างเทรนขา sell ที่สร้างขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ได้ ดังนั้นถ้าเราจะมา buy ตรงนี้ ถ้านักลงทุนโชคดีกราฟมันถึงจะขึ้นให้ แต่ถ้าโชคไม่ดีเมื่อไหร่แล้วก็ buy ปุ๊บ โดนกราฟขา sell ตบกลับลงมาด้านล่างเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง ส่วนภาพหลักภาพรวมภาพใหญ่ยังคงให้เป้าหมายทองคำที่ระดับโซน สองพันห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดสิบ เหมือนเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองนะครับ แล้วผมเองก็ยังถือเหมือนกันว่าจะไปรอปิดทองคำแถวๆตรงนั้น เอ่อ แล้วทีนี้ขา sell ทำยังไงต่อดีครับคุณครับ ขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันรบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้มาดูขา sell ขา sell บอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่ยังสามารถเทรดทองหน้า sell ได้อยู่ไหมคะ คนไหนที่เพิ่ง sell ไป หรือบางคนอาจจะติดลบไม้ sell ไม่ต้องพิมพ์บอกผมนะว่าติดลบอยู่ที่เท่าไหร่ แต่พูดถึงนักลงทุนขา sell ทุกคน คนที่มีออเดอร์ sell สูงกว่า ส องพันสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า หรือว่า low เมื่อคืนนี้ขึ้นมา ยังมีโอกาสที่จะเคลียร์ได้ ส่วนคำว่าโอกาสนั้นวัดจากตรงไหน วัดจากการที่ว่าราคาทองยังไม่สามารถทะลุ สองพันสี่สิบเก้า ไปได้ ถ้าทองคำทะลุ สองพันสี่สิบเก้า ไปได้นั้น จะเริ่มหมดโอกาสแล้วสำหรับคนที่ติด sell อยู่ที่บริเวณด้านล่าง แต่ตอนนี้เขายังไม่หลุด และก็ยังไม่ได้เข้าถึงโซนน้ำเงินด้วย ดังนั้นคนที่ติด sell ลุ้นได้ไม่น่ากลัวนะครับ ต่อมาครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มีของแล้วคุณก็เหลือแค่นี้ครับ สองพันสี่สิบห้า สองพันสี่สิบเก้า สี่ห้าร้อย จุดแค่นี้ ที่นักลงทุนจะสามารถพิจารณาในการกดไม้ buy ได้นะครับ ชัดเจนแล้วนะฮะ เอ่อคุณครับแล้วถ้าเกิดว่าผมติด buy อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆแบบนั้นยังคุยกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันลึกเกินไปที่ทองจะสามารถลงไปได้ ต้องไปรอดูข่าวตัวใหม่อะไรเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะสรุปครบทุกประเด็นแล้วล่ะเกี่ยวข้องกับราคาทองคำนะพี่นะ โอเคครับ ขา sell ใครที่เข้าใจตรงกันขอเลขสองคนละหนึ่งตัวนะครับ ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับ ให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับ กับห้องซิกครูหมีเทรดสดชนข่าวครับ LINE ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ jjgoldsignal ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน jjgoldsignal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย ถ้านักทุนสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ jjgoldsignal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับ krupaonewsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ copytrade นะครับ คือจริง ๆ แล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ copytrade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ